การพัฒนาประเทศไปด้วยกันแต่ก็ตามคนที่ยังไม่เป็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาด้วยอะไรด้วยในช่วงนี้หลายเรื่อง
ผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร ในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและแนวโน้มสถานการณ์ในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแค่2 เดือนก่อนนะครับ
ในเรื่องของความครอบคลุมของมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนนั้นก็จะครอบคลุม ทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องลงทะเบียน ผ่านโครงการซึ่งเราเรียกว่าโครงการเราชนะนะครับเราชนะนะครับอันนี้ได้เตรียมการไว้ประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ก็จะสามารถที่จะ ใช้ เงินได้ ภายใน สิ้นเดือนมกราคมเป็นอย่างเร็วนะครับหรือต้นเดือนกุมภาเป็นอย่างช้านะครับต้นเดือนนะครับ